อ่าวันนี้มาอัปเดต กอไผ่ของเรานะครับ หลังจากได้หน่อไม้ไปสามหน่อไม้ส้มไปสามสิบ ขวด ห้าวันที่แล้วทำการ ถมกอ ด้วย แกบนะครับ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เราทำไว้นะครับ ราดรด ฝนเทลงมานะครับ ห้าวันนะครับ หน่อเล็กๆก็ยืดตัวลงนะครับ และเกิดหน่อใหม่ ขึ้นนะครับ ไผ่สามกอของเรานะครับ อันนี้คือ บ่อผ้าใบที่เอาปลาไปนะครับเอาปลาดุกไปเมื่อ วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนบ่อ นะครับ มาลง ปลาสลิด ไว้หนึ่งร้อยตัวนะครับ หนึ่งร้อยตัวก็ ลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ กอที่สองนะครับหน่อไม้กอที่สอง เยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถมด้วยแกบ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หน่อไม้ยืดเร็วมากนะครับยืดเร็วมาก กอที่สามนะครับ กอที่สามนี่ค่อนข้างจะ เล็กนะครับก็ยังมีนะครับ เรามาอัปเดตให้ดูกันนะครับ อัปเดตให้ดูกัน นับ ของกอไผ่ หลังจาก โรยแกบไปนะอันนี้คือไผ่กิมซุงนะครับ นะครับหรือไผ่ลืมแล้งนะครับ มาดูคลองไส้ไก่ที่ เพิ่งย้ายปลาไปนะครับ ปรากฏว่า ยังมีปลาเหลืออยู่นะครับ ยังมีปลาเหลือหลังจาก เอาผ้าใบมานะครับตรงนี้จะได้พัฒนา ต่อไปนะครับ เป็น บ่อดิน ไว้สำหรับเลี้ยงปลา นะครับก็จะเอา กระเบื้องมาทำแบบตรงนู้นนะครับ นะครับ นี่ครับ อัปเดตความเปลี่ยนแปลงของ หน่อไม้นะครับหน่อไม้ นะครับ โครงการปลูกไผ่ลืมแล้ง บ้านสวนน้ำชาในสายหมอก เรามาอัปเดต การดูแลไผ่ด้วยกัน สิบสองกรกฎาคมสองห้า หกแปดสวัสดีครับ